ว และถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะไปพบกับ TS13 ชวันรัตน์ชัยมีสุข มาในบทเพลงอายแสงนีออนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชวันรัตน์ชัยมีสุข อายุ 20 ปี เหตุผลที่อยากมาประกวดนะคะ อยากนำเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็นำเงินมาใช้จ่ายค่าหนี้ที่ค้างไว้ค่ะ
โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
และถ้าเกิดพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับไฮลักซ์รีโวกระบะประหยัดน้ำมันไปไหนไปกัน TS13 ค่ะ
แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ดูเรืองวิไลแสงสุขใสนุ่มอ่อนนี่หรือเขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าดอนเข้ามานอนลงแสง พบชายชาญชวนด้วยเชิงเจ้าชู้พาไปเที่ยวดูแสงหลับรู้มากแห่งเพลิดเพลินเพลินจิตไม่คิดระแวงสุดท้ายมาจากสีแสงห้องตกแต่งโรงแรมกลายเป็นแมงเม่าโง่เง่าทั่วไปที่เห็นแสงไฟนึกว่าเย็นชื่นแช่มแสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวจ้าแจ่มทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลยลบหายฉันนอนคอ ย คอยเขาก็ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยนาย เจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอายลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อาย แสง นีออน ฉันนอนคอย คอยเขาก็ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยนาย เจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอาย ลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อาย แสง นีออน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
โอ้โห หวานเพราะมากๆเลยนะคะ ผ่านไปแล้วค่ะสำหรับ TS13 นั่นเองค่ะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะร่วมโหวตนะคะ ตอนนี้เห็นไหมเราก็จะมี QR code ขึ้นอยู่แบบนี้เลยค่ะ จะมี QR code ขึ้นอยู่แบบนี้สามารถร่วมโหวตกันได้นะคะ
ใช่แล้ว
ไม่เพียงแต่แบบว่าอุ๊ยต้องเป็นคนที่เข้ารอบในแต่ละวันเท่านั้น แต่ว่าทุกคนค่ะที่มาร่วมประกวดเนี่ยชื่นชอบหมายเลขไหนเป็นพิเศษที่มันโดนใจเรา ก็สามารถสแกน QR code แล้วก็ร่วมโหวตกันได้เลยค่ะเอาละค่ะตอน